เนี่ยเครื่องมือตัวนี้ผมก็
อ่าสวัสดีครับวันนี้
คือที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยคือ
อ่าพบกันอีกรอบหนึ่ง
ผม
ก็
ผมเกิดปัญหาในการทำงาน
โชคดีนะวันนี้ที่ศิษย์ผู้พี่
แล้วผมไปซื้อเครื่องมือ ของดีๆเนาะขายทางยุโรปนี่ตัวเป็นหมื่นพวกเนี้ย
บังมานิตที่ติดตั้งแก๊สรถยนต์อยู่
ไปดูได้เลย
ได้แวะเข้ามาเยี่ยม
เราไม่เอาอยู่แล้ว เราก็ต้องมาดูทางฝั่งทางฝั่งที่จีน
นะก็เลย มาคุยกันนิดนึงเรื่องของการใช้
ที่จีนบอกบูธสองพันห้า โอ้โห
อุปกรณ์ทดสอบ
เราก็สนใจเราก็สั่งเลยเราดูรีวิวแล้วนะ
คอยนะอุปกรณ์ทดสอบ
ดูรีวิวแล้วแล้วก็ถามคนที่ใช้แล้ว
เอสซีวีของปั๊มดีเซล
ไปถาม คนที่ใช้อยู่แถวโคราช
นะ หรืออุปกรณ์ทดสอบ
ผมดูในยูทูบของเขาผมก็ไปถามเลยบอกพี่เครื่องมือตัวนี้เป็นไงบ้าง
สัญญาณ Duty Cycle ของพวกมอเตอร์ควบคุมรอบเดินเบา
โอ้ก็ใช้ดูนะ ใช้ดีนะไม่เห็นมีปัญหาอะไร
นะ
พี่ซื้อจากที่ไหนก็บอกซื้อมาตลาด
ก็
เราก็ไปดู
บางมานี่ก็
เราก็ไปดู
ทำเปิด
เราก็สั่ง สองอาทิตย์ผ่านไปมา
อู่ซ่อม
มาลองวันแรกครับใช้คอยปุ๊บนะ
ติดตั้งแก๊สรถยนต์นะฮะอยู่แถวนิมิตใหม่นะ
จับคอยครับ ร้อนเลยร้อนตีเลยครับ
ก็ใช้เว็บไซต์ว่า
ไกลแค่ยี่สิบสามสิบวิเนี่ยว่าจิ๋วดารูไม่ปกติแล้วนะเนี่ยไม่ปกติแล้ว
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู นะ verify
ลองดูมันจะเป็นไง
energy dot com นะ
พังพังไปเลย
ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวทีนะ
เงียบเงียบไปเลย
เว็บไซต์นะฮะ
เงียบไปเลยแล้วก็
ก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ <coughs> นี่ก็
ตัวหนึ่งผ่านไปแต่เราไม่ได้เอาคอยของลูกค้าเทสนะเอาคอยที่เสีย
แวะได้เข้ามาเยี่ยมเยียน
ที่มีประกายไฟแต่ประกายไฟไปเลยเสีย
นะ เครื่องมือ
เอาตัวต่อไป
ก็คือต
ใส่เข้าไป
ัวที่กำลังเห็นอยู่นี่
ร้อนเหมือนกัน
นะ
นิ้วแล้วแพ้ปุ๊บเครื่องมือตัวนี้พังเลย นั่นเป็นที่มาว่า ผมต้องหาความรู้แล้ว ผมต้องสร้างเครื่องมือเองละเพราะผมไม่สามารถจะซื้อตัวเป็นหมื่นๆละ จุดคุ้มทุนมันมันไม่มีเราไม่ได้สายตรงขนาดนั้นใช่ไหม ก็ต้องสร้างเครื่องมือขึ้นมา
อันนี้ก็กำลังสาธิตวิธีการใช้เครื่อง
สร้างขึ้นมาก็ ซื้อตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้มีขาย
นะ
Lazada ถ้าใครจะไป ดี ไอ วาย นะ
ถ้าใครอยากจะไปทำเองก็
ตัวนี้ไม่แพง สามร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวจะให้เบอร์
ตัวนี้คือ generator
หรืออยากจะไป
ตัวกำเนิดความถี่
ผลิต และทดสอบเองก็เดี๋ยวจะให้เบอร์นะครับ
เขาสามารถสร้างความถี่ ที่เป็นเขานะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้
หรือท่านใดที่มีปัญหาเรื่องจูนแก๊สไม่ได้
ออกมา duty ก็ปรับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จูนแล้วมีปัญหาขณะเดินเบามีโหลดอะไรพวกนี้
อ่าปรับ duty ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลองทำดูร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูความกว้างของตัวนี้นะ
ก็ติดต่อบังมานิดได้เลย
ตัวล่างนะเพราะว่า
นะ
เขาเป็น duty เลย
เดี๋ยวให้เบอร์บังมานิดนะ บัง
ครับ
ขออนุญาตครับ
เนี่ยครับ
ขออนุญาตแป๊บนึง
เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ของบังชื่อชื่ออู่ว่าอะไรนะ
บริษัท Verify Engineering นะครับ
เออ
รับติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับตรวจสภาพรถใช้แก๊สนะครับออกใบวิศวะรับรองประจำปีนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างนะครับ
อ่า
สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า สาม สี่ สี่ นะครับช่างมานิตนะครับ
อ่าอยู่ที่
อยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่นะครับ ใกล้ๆโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนิมิตรใหม่นะครับ
อ่าขอเบอร์เธออีกที
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า สาม สี่ สี่
อ่าติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับทุก
ครับ ครับ
ทุกชนิดเลยไปใช้บริการที่ตรงนั้นได้เลยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของงานติดตั้งแก๊สนะครับ ก็
ก็จะประมาณนี้นะครับ
เราลองติดตามกันนะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะ
เครื่องมือพวกนี้ถ้าใครพอมีความรู้เล็กๆกันก็มาสร้างเครื่องมือได้
บังเอิญวันนี้
ของผมนี่ก็ได้ได้
ได้แวะมาเยี่ยมอาจารย์ ก็เลยนำเครื่องมือมาเทสให้
เด็กแบบนี้ก็โอ้ ในรถยนต์นะได้หมดนะครับ
พี่ๆน้องๆที่มาเรียนกันได้ดูอีกรอบหนึ่ง
ครับด้วยครับ
ก็
สายไฟงานสายไฟก็เรียนจากอาจารย์เนี่ยครับก็
ก็ขอบคุณ
จริงๆถ้าซ่อมเครื่องยนต์
มานิดนะ
ช่างหลายๆอู่ไม่มีความรู้เรื่องไฟไฟ
ที่แวะมาอย่าลืมนะครับสั้นๆประมาณนี้นะ
เวลามี
หรือ
อุปกรณ์มีเครื่องยนต์ลากเข้ามาเนี่ย
บางคนที่ได้เห็น YouTube นี้อาจจะรู้อ๋อนี่อาจารย์มานิดเนี่ยผมเคยไปเรียนด้วยวายสายไฟ
ตัวเองก็เช็คสายไฟไม่เป็น ไฟไม่ออกคอยเหรอครับ
หรือจูนแก๊สติดตั้งแก๊สเนี่ยเพราะเขาก็สอนพวกนี้ด้วยนะครับ
เอาซื้อคอยเลย ถ้ามีคอยลองอยู่ในอู่โอเคอะ ใช่ไหมครับ
ถ้า
แต่ถ้าไม่มีคอยซื้อใหม่
สนใจก็ลองติดต่อบาง
เจอ บี เอ็มดับเบิลยู
นะได้เลยนะครับ
ตัวหนึ่งเจ็ดแปดพันบาทบอกแพง
คลิปนี้ก็แนะนำไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ซื้อมาลอง